มาดูที่เอเชียในบ้านเรากันบ้างค่ะในเวลานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ากำลังจะมีแขกกิตติมศักดิ์มาเยือนอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือแอนโทนีบลิงเคนนั่นเองนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐค่ะกำลังจะมาทัวร์เอเชียนะคะ ร่วมประชุมอาเซียนที่เวียงจันทน์ค่ะ ก็กำหนดการนี้นะคะก็จะมาทั้ง หลายๆที่จากที่เวียงจันทน์นะคะมาประชุมค่ะ ก็จะเดินทาง ยี่สิบสี่ถึงสาม สิงหาคมนี้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคม ก็จะมาเยือนเอ่อแล้วก็จะไปเวียดนามด้วยนะคะ จะไปร่วมพิธีเอ่อท่านเลขา ของพรรคเวียดนามด้วยนะคะ ก็จะมาทั้งที่เวียดนาม สปปลาว ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มองโกเลียนะคะ มาหลายๆที่เลยทีเดียวค่ะ ก็เขาเองก็เริ่มงานแรกน่าจะไปร่วมรัฐพิธีนะคะที่เวียดนามก่อนเลยค่ะ ก็จะมาประชุมอาเซียนที่เวียงจันทน์นะคะ ประชุมจตุภาคีค่ะ ชื่อเพราะเลยหรือว่าควอดนะคะที่กรุงโตเกียวนั่นเองค่ะ แล้วก็หารือความสัมพันธ์ทวิภาคีกับหลายประเทศนะคะ ประชุมอาเซียนที่เวียงจันทน์นะคะบลิงเคนก็จะพบกับหวังอี้ด้วยค่ะ มาจีนกับสหรัฐก็มีการหารือกันนะคะในระดับนโยบายต่างประเทศแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ การสื่อสารต่อเนื่องเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ จีนครั้งล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนนะคะที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ไปมาเมื่อมิถุนายนปีที่แล้วนะคะ ได้พบทั้งหวังอี้แล้วก็สีจิ้นผิงค่ะ ซึ่งทางด้านสีจิ้นผิงก็ได้กล่าวนะคะ ว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยควรจะเป็นหุ้นส่วนค่ะ ไม่ใช่คู่แข่งนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูมานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับแอนโทนีบลิงเคนนะคะ ตอนนี้ที่บ้านก็กำลังยุ่งๆอยู่ค่ะสำหรับ หัวหน้านะคะ ทางด้านของไบเดนนั่นเองค่ะ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงนโยบายนะคะ เขาเองก็จะไม่หนุนไต้หวันนะคะ แล้วก็จะหันไปจับมือกับคิมจองอึนเกาหลีเหนือด้วยค่ะ ก็บรรยากาศต่างๆ ระหว่างทรัมป์กับไบเดนก็คงจะแตกต่างกันไปนะคะ ก็ รอดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็นาโตเอเชียเนี่ยถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าทรัมป์เองก็จะไม่ได้ สนับสนุนนาโตอยู่แล้วนะคะ รวมทั้งนาโตยุโรปแล้วก็นาโตเอเชียด้วยล่ะค่ะ
ทางด้านเวียดนามนะคะ ปูตินเองก็เพิ่งมาเยือนไปนะคะ แล้วก็งานสุดท้ายที่ทางด้านของเลขาธิการพรรคของเวียดนามทำไว้นะคะ นั่นก็คือการมาต้อนรับปูตินนะคะ แล้วก็ผูกมิตรทางด้านการค้ากันนะคะ เดินหน้าเทดอลลาร์ก้อนโตทีเดียวค่ะ บลิงเคนมาคราวนี้นะคะ ก็ ต้องมาแสดงหน้าที่นะคะ ก็สหรัฐเองก็ผูกมิตรกับเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของแอนโทนีบลิงเคนที่จะมาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตามกันต่อนะคะสำหรับการประชุมอาเซียนที่เวียงจันทน์ค่ะ คงได้มีการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากกันนะคะ รวมทั้งภาพของบลิงเคนที่จะไปร่วมงานพิธีรัฐพิธีที่เวียดนามด้วยล่ะค่ะ